ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และดอกไม้สีสันสดใส มีมดตัวเล็กๆ ชื่อว่า มดน้อย มดน้อยเป็นมดที่มีความฝันใหญ่โต เขามักจะคิดอยู่เสมอว่าทำไมเราถึงต้องเป็นเพียงมดตัวเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ เขาอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า มดตัวเล็กๆ ก็สามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน วันหนึ่ง มดน้อยได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนในป่า
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
เสียงนั้นมาจากสัตว์ตัวหนึ่งที่ติดอยู่ในโพรงไม้ใหญ่ มันคือกระรอกน้อย ที่พยายามจะปีนขึ้นไป แต่ระหว่างทางกลับลื่นตกลงมา มดน้อยไม่ได้คิดอะไรมาก เขาตัดสินใจจะช่วยกระรอกน้อย แม้ว่าจะเป็นเพียงมดตัวเล็กๆก็ตาม มดน้อยรีบวิ่งไปยังโพรงไม้ และเห็นกระรอกน้อยร้องไห้อยู่ เขาเข้าไปพูดปลอบว่า ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะช่วยเธอเอง กระรอกน้อยมองมดน้อยด้วยความประหลาดใจ เธอช่วยฉันได้จริงเหรอมดน้อย ฉันตัวใหญ่กว่ามาก มดน้อยยิ้มและพูดว่า แม้ว่าฉันจะตัวเล็ก แต่หัวใจของฉันมีพลัง มดน้อยเริ่มคิดหาวิธีช่วยกระรอกน้อย เขาตัดสินใจเรียกเพื่อนๆมาช่วยกันทำเชือกจากใบไม้และเส้นหญ้า ทุกตัวช่วยกันอย่างขยันขันแข็ง จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำเชือกที่แข็งแรงพอที่จะช่วยกระรอกน้อยได้ มดน้อยพูดอย่างมั่นใจว่า เรามาเริ่มกันเลย ในขณะที่มดน้อยและเพื่อนๆช่วยกันดึงเชือก กระรอกน้อยก็ค่อยๆ ปีนขึ้นไปอย่างระมัดระวัง เมื่อกระรอกน้อยถึงจุดที่ปลอดภัย ทุกคนส่งเสียงเชียร์อย่างดีใจ กระรอกน้อยชมน้ำใจของมดน้อยและเพื่อนๆว่า พวกคนสุดยอดมาก ขอบคุณที่ช่วยฉัน จากวันนั้นไป มดน้อยได้รับความเคารพและชื่นชมจากเพื่อนๆในป่า เขาได้เรียนรู้ว่า แม้ว่าจะตัวเล็ก แต่เมื่อรวมพลังกันทุกอย่างก็เป็นไปได้ และทุกคนต่างก็มีความสามารถเฉพาะตัวที่จะช่วยเหลือกันและกัน คืนหนึ่ง ขณะที่มดน้อยนอนบนใบไม้ใหญ่ใต้แสงจันทร์ เขาคิดถึงการผจญภัยที่ผ่านมาทั้งหมด เขาหลับตาลงและคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นใคร เราก็สามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้ ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเอง และช่วยเหลือกันและกัน และตั้งแต่นั้นมา มดน้อยจึงเป็นที่รู้จักในนาม มดน้อยทรงพลังที่มีหัวใจใหญ่โต พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนในป่าใหญ่เสมอ และเมื่อแสงจันทร์สาดส่องลงมา มดน้อยก็หลับฝันดีในคืนที่เงียบสงบ พร้อมกับความฝันใหม่ๆ ที่รอให้เขาได้ค้นพบในวันพรุ่งนี้